โอเคนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้า เอ่อ นก ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิว รีวิวสกิลของมันนะครับ โอเค เราจะมาที่สกิลหนึ่งนะครับ สกิลที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการโจมตีแบบ บินเฉียวนะครับ อ่า โจมตีไม่โดน อ่า สกิล ulti ของมันจะเป็นการ ยิงลูกไฟนะครับ หรือพ่นไฟนั่นเองครับ อ่า มาแล้ว แล้วก็สกิลที่สองนะครับ จะเป็นการ อ่า พายุไฟนะครับ อ่า นี่เลย โอเค ก็จบแค่นี้นะครับ การรีวิวเจ้านกตัวนี้ครับ ลำดับ ของเจ้านกตัวนี้ก็อยู่ที่ เอส เอส อาร์ นะครับผม ซึ่งหาได้จาก กิจกรรม หมุนไข่นะครับ ครบ หนึ่งร้อย ลูกนะครับ ก็จะให้นกตัวนี้มานะครับ นี่เจ้านกตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ